ฝนยังไม่มีท่าทีจะหยุดตกนะทุกคน ตอนนี้กล้องหน้าผม เฮ้ยแล้วไฟฉายดิไฟฉายดิไฟฉายดิหาสองนี้อยู่ไหนวะ ไอชูชมกล้องมาดิ พี่ครับ เล็กแป๊บมึง ทุกคนเรา มาเจอ
กำลังที่จะเดินกลับ
ลุงที่ใส่ชุดพรามใช่ป่ะเล็กไม่รู้เป็นใครถือศีลหรือเปล่า
แล้วท่านมาทำไมครับที่นี่มาทำไมครับ
กอง ไอ้ ที่อยู่ในถ้ำนี้ไง
คนที่เข้ามาให้ความคิดแล้วแบบบางคนก็ดวงดีบ้างไม่ดวงดีบ้างก็แล้วแต่คนนะ
ใช่ ว่ามันจะให้โชคลาภได้จริงผมแค่อยากมาพิสูจน์เพราะอาจจะมีใครหลายคนที่ดูอยู่อ่ะเขาอยากจะ พิสูจน์เหมือนกัน พี่ครับ เล็กแป๊บมึง ทุกคนเรา มาเจอ
กำลังที่จะเดินกลับ
ลุงที่ใส่ชุดพรามใช่ป่ะเล็กไม่รู้เป็นใครถือศีลหรือเปล่า
คนเดิมที่เคยเจอตรงนั้นปะ
ที่ก่อนจะไปตามหาตัวโจรอ่ะ
ใช่
ทุกคนถ้าใครที่ติดตามช่องพี่แฝดนะทุกคนนะ จะเห็น ลุงชุดพรามคนนี้ มาทักเราตอนที่เราไปตามหาตัวตามล่าตัวโจรที่จับน้อง
ที่มันทำร้ายน้อง
ลาซู
ใช่
ทุกคนป่า
คนเดิมใช่ปะ
คนนี้เลยเขาเมื่อกี้เขาทักเราว่าเมื่อกี้เขาเรียกเราว่า กำลังจะเดินกลับนะออกจากถ้ำอ่ะเพราะว่าฝนเริ่มสายอ่ะเขาบอกว่าไอ้นุ่มไปไหนกัน
อืม
มานั่งคุยกันก่อน แล้วจากนั้นที่เขาทักปุ๊บฝนตกแรงขึ้นเลยเจอปะ เหมือนเขาพยายาม
จับตอบไม่ได้เลย
ใช่ เขาพยายามจะคุยกับเขาหรือเปล่าวะ ทุกคน นี่นะทุกคนนะ ต่อจากที่เรามาหาชูโชคนะ แล้วก็มาเจอ ท่านชุดพราหมณ์ท่านนี้นั่งอยู่นี่ครั้งก่อนนั่งอยู่อีกปากนึงนะ
ใช่
เอาไงดีไปหาเขาปะ งั้นก็ลอง เข้าไปกราบ ไหว้สอบถามเขาดีนะเพราะว่าครั้งก่อนเขาอวยพรเราได้นะทุกคนเขาให้พรเราครั้งก่อนอะ
สวัสดีครับ ท่านมานานยังครับ
แล้ว
แล้วท่านมาทำไมครับที่นี่มาทำไมครับ
กอง ไอ้ ที่อยู่ในถ้ำนี้ไง
อะไรนะแล้วไปมึงไปใกล้ดิไม่ยินเสียงเลย
อ๋อ ท่านมาหาชูโชคเหรอครับ
ใช่
คน
แล้ว อันนี้ ท่านเรียกผมมากลับมาเพื่อทำไมครับเรียกมาคุยอะไรครับ
ข้าจะบอกพวกเจ้า ว่าไอ้ตัวข้างในมันไม่ใช่ชูชก
อ๋อไม่ใช่ชูชกแล้วมันเป็นใครครับ
มันเป็นคนนี่แหละ
เป็นคนทั่วไป
ใช่
แต่ว่ามัน หลอกชาวบ้านว่าจะให้โชคลาภ
ใช่มันเป็นคนโลภมาก
อ๋อมันโลภมาก
ใช่
อืม
มันโลภมากจนมันแบบเอากลอุบายแบบเนี้ยมาใช้ในการหลอกพวก คนที่เข้ามาให้ความคิดแล้วแบบบางคนก็ดวงดีบ้างไม่ดวงดีบ้างก็แล้วแต่คนนะ
ใช่
อ๋อแสดงว่ามันทำวิธีนี้คือให้คน ถูก รางวัลถูกอะไรว่าไปเนี้ยก็เลยมาถวายของกินให้มัน
ไม่เกี่ยวกับ ถูก มันเกี่ยวกับตัวของคนเอง
แล้ว สรุปแล้ว ท่านเป็นคนถือศีลหรือว่าเป็นใครครับท่าน
เขาถือศีล
อ๋อถือศีล
ท่านถือศีล
ครั้งก่อนที่ผมเจอท่านป่าอีกฟากหนึ่งท่านให้พรผมขอบคุณมากนะครับ
นะ
ผมสามารถจับตัวไอ้โจรคนนั้นได้ครับท่าน
ทำสำเร็จแล้วครับท่าน แสดงว่าท่านมาเตือนสติเรา ให้เราอย่าไป
ว่า
อย่าไปหลงเชื่อมันมาก
หลงเชื่อ แสดงว่า
แล้วท่านไม่กลัวเหรอท่านเนี่ย
ถ้าไม่กลัวเรามันไม่ทำอะไรท่านหรอครับ
มันทำอะไรข้าไม่ได้
อ๋อถ้ามันอ๋อมันไม่ทำร้ายคนแต่มันแค่จะเอาของกินอย่างงี้แบบว่าถ้ามีของกินให้มันมันจะให้มันจะหลอกแล้วกันให้พรอย่างนี้เหรอ
ใช่
ใช่
ให้โชคลาภอย่างเงี้ย
เอางี้ท่านครับผมเมื่อกี้ผมรับปากกับมันบอกว่า ถ้า ได้โชคลาภจริง ผมจะเอากลับมาให้มันกินอีกแต่ถ้าไม่ได้ ผมจะกลับมาเล่นงานมันครับท่าน
อย่าไปทำร้ายมันเลย
อ๋อ
ท่านบอกว่าอย่าไปทำร้ายเหรอ
อย่าทำร้ายมัน
ปล่อยให้มันอยู่ของมันไปเถอะ
ให้อยู่แบบตามเวรตามกรรมอ่ะ
ผมกลัวจะคนอื่นจะเดือดร้อนครับท่านแบบงมงายเอาของมาให้มันของสมบัติมาให้มันมันจะเกิดเรื่องไปกันใหญ่ครับท่าน
เดี๋ยวมันก็เป็นไปตามของกรรมของมันเอง
อ๋อ เป็นไร เป็นไร
ได้กลิ่นอย่างเงี้ย คาวๆแบบว่า สับๆพวก สัตว์ตายอ่ะ
แล้วท่านมาที่นี่ทำไมครับท่าน
ข้ามากล่อมมันว่าอย่าไปทำกับคน แบบนี้
อืม ท่านบอกว่าท่านมา
ท่านมาเตือนสติมันอย่าไปทำอะไรแบบนี้กับคนอื่น
อืม
แล้วมันรับฟังเหรอครับมันรับฟังเหรอ
แต่
นะ ฟังข้า
ท่านผมว่า ถ้ามันจะกลับตัวกลับใจจริงๆอ่ะมันคงทำไปนานแล้วครับมันคงไม่กลับตัวกลับใจแล้วครับ
ใช่ งั้นแปลว่าเราเชื่อมันไม่ได้ดิ
ข้ารู้
เท่ากับที่มันพูดมาจะให้โชคให้ลาภก็ไม่ใช่เรื่องจริงท่านยังรู้เลย
ใช่เรื่องจริง
นี่ดวงคนท่านบอก
แล้วท่านรู้ ทำไมถึงต้องมาเจอเราผมงงมากเรามีความผูกพันอะไรกันหรือเปล่าครับ ท่านผมถามท่านนิดหนึ่งครับ ท่านรู้จักกับคนคนนี้ไหมครับที่เป็น คุณลุงท่านหนึ่งที่เป็นหมอผีกะเหรี่ยงครับท่าน
ข้ารู้
ฮะ ใช่เหรอ
เขาเสียไปแล้ว
ใช่ครับตอนนี้เขาเสียไปแล้วครับ
แปลว่าเคยเจอกันเหรอเล็กทุกคน
ลุง
ขนลุกเลยนะตอนเนี้ย
ท่านรู้จักลุงใช่ไหมครับ
รู้
สนิทมากแค่ไหนครับหรือว่าแค่แบบรู้จัก
ข้าเคยเป็นศิษย์ของเขา
อะไรนะ ถามจริง
เคยเป็นศิษย์คุณลุงเลี้ยงผีเหรอ
เฮ้ยพี่ ผมเอะใจผมสงสัยผมอยากรู้ว่าคุณรู้จักกับ คุณลุงเลี้ยงผีที่เป็นหมอผีกะเหรี่ยงที่เรา เคยอยู่ด้วยกันกับคุณลุงหรือเปล่า
ที่ FC บอกว่ามองโจมองโจ
มังโจ้อะทุกคนสรุปว่าคุณลุงแกรู้จักนะทุกคนเคยเป็น แบบเคยเป็นศิษย์กันเนี่ยทุกคนใครเป็นศิษย์ใครอะ
ท่านเนี่ย
แปลว่าเขาอายุน้อยกว่าดิ
เขาอยู่นะว่าเขาเป็นศิษย์ของคุณลุงเลี้ยงผี
พี่
เชื่อมากโลกกลมมาก
สาธุสาธุสาธุทุกคน เหมือนผมไม่รู้นะความคิดผมว่าครูลุงเลี้ยงผีอะให้เขามาดูแลเราหรือเปล่า คอยแบบช่วยเหลือเราหรือเปล่า
ตอนนี้ลุงเขาเสียไปแล้วครับลุงเลี้ยงผีผมที่เขาผมเคยดูแลเขาอยู่ แล้วเขาก็ดูแลพวกผมด้วย เขา โดนพวกโจรทำร้ายครับ
มันรู้แล้ว
อย่างว่าแหละทุกอย่างไม่มีคนหนีความตายพ้น เป็นไปตามเวรตามกรรมเลย
โอ้ทุกคนโลกกลมมากมาเจอ ท่านที่นี่นะ ท่านครับถ้าท่านสามารถเรียกไอชูชกออกมาคุยได้ไหมครับท่าน
วันนี้มันไม่ได้หรอก
มันไม่ออกมา
ผมอยากให้ออกมาคุยต่อหน้าท่านนะแล้วก็ผมอยากรู้ว่ามันจะโกหกพวกผมทำไมโกหกคนอื่นทำไม ทำไมมันไม่ออกไปหางานทำแบบว่าหากินเองอะไรเองเนี่ยทุกคน
ถ้ามันออกมามันก็อดได้ของจากชาวบ้านดิ มันก็กลัวความลับแตกไง
ที่คนเยอะมันไม่ชอบ
เราหาที่ร่มกันไหมแล้วก็ ให้นั่งให้ท่านนั่งใกล้ๆท่านนะปะเราว่าไงตอนนี้เราเปียกหมดแล้วทุกคน
มันนั่งข้างในก็มันก็ได้
นั่งหลบไปปะ
ผมเปรียบมาท่าน
ตั้งกล้องให้เขาไปหลบข้างไหนได้ปะ วันนี้ผมตั้งกล้องนะเพราะตอนนี้เราเปียกกันทั้งคู่ละดูต่อหรอว่าคงจะหนาวแน่
ตั้งมุมนี้ป่ะ ตอนนั้นอึ้งคือว่าผมรู้จักลุงเลี้ยงผีแล้วอึ้งมากเลย
ใช่คือโลกกลมจริงๆนะทุกคนนะ เรียกว่านั่งกันนั่งกันแหละเพราะ มันก็ร่มดีนะ ท่านครับ แล้วท่านยังสามารถสื่อสารกับลุงเลี้ยงผีได้ครับท่าน
ไป ดีแล้ว
เอาไปดีแล้ว
ข้าไปบอก เขามาเข้าฝันข้า ว่าไม่ต้องเป็นห่วง
โอ้
มาสื่อสารกับท่าน
มันบอกว่าเหมือนแบบมาบอกให้ท่านแบบ
ใช่
มาหาเราหรือเปล่า เราบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง ไม่เป็นฟองวะ
อืม
ไม่ใช่อะไร
ใช่ครับ เราจะ อยู่คุยกับท่านกันนะเพราะว่า
ฝนตกแรงขึ้นละ
ฝนตกหนักเรายังกลับไม่ได้ ตอนนี้ผมกลับไม่ได้ครับท่านฝนตกหนัก ท่านทำให้ฝนตกหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวกับข้า
ตอนแรกจะฝ่าฝนกลับครับท่านแต่พอดีท่านเรียกเลยกลับมาปุ๊บทีนี้ตกหนักกว่าเดิมเลยครับ
หนาวเนี่ย
แล้วท่านทานอะไรยังครับท่านถือศีลท่าน ทานพวกอะไรเป็นอาหารรองท้องครับ
ฉันเป็นเวลา
อ๋อกินเป็นเวลา
ใช่
ตอนเนี้ยไอ้ชูโชมอาจจะรู้ตัวเราก็ได้ที่เรารู้ความจริงอ่ะ มันจะไม่ปรากฏตัว มันเจ้าเล่ห์นะผมว่าไปพอตัวประหลาดแล้ว
คือตรง ผมกับน้องก็ไม่ได้เชื่อนะครับว่ามันจะให้โชคลาภได้จริงผมแค่อยากมาพิสูจน์เพราะอาจจะมีใครหลายๆคนที่ดูอยู่อ่ะเขาอยากจะ พิสูจน์เหมือนกัน
ใช่เพราะเรา
ไปพร้อมเราว่าเอ้ยมันมีจริงเหรอที่จะให้โชคลาภโดยที่แบบแค่เอาของกินมาให้ คือบางที่ความเชื่อมันมีนะ อย่างเช่นศาลเนี่ยเจ๊ปะพวกศาลตายงตายายแล้วมีการขอพรเนี่ยก็มีทุกคนแต่ว่าถ้าเป็นไอชูโชคเนี่ยผมว่ามันไม่น่าใช่ทุกคนเพราะว่า มันไม่ใช่พวกคนมีบุญหรือว่าเทวดงเทวดานะ หรือว่าคนที่มีทรงมีศีลใช่เป็นพวกเจ้าเล่ห์หลอกลวงมากกว่าผมว่าอย่างชูโชคนะ
เป็นพวกมารโจรมากกว่า แล้วเก็บบอกผมหน่อยดิ
เชื่อ ลม ผมเลยไม่เชื่อครับท่านผมเลยคิดว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องงมงายหรือเปล่าคิดไปเอง
เราให้มันมาพิสูจน์นะพิสูจน์ให้มันรู้ความจริงไปเลยมันจะได้หายข้องใจ เราถึงต้องลงทุนเอาเนื้อมาแลกกับมันเนื้อหมูแลกให้มัน
ฝนตกแรงเยี่ยทุกคน กล้องเบลอไหม เป็นไงบ้าง
หนาวดิตอนนี้
ทุกคนขอเช็คกล้องแป๊บนึงทุกคนนะ ทุกคนทางฝั่งนู้นเจ้า แกนั่งสมาธิของแกเลยกัน ส่วนเราก็จะรอดูฝนหยุดตกก่อน
ดูตกหนักเรื่อยๆครับ
พี่ ไม่รู้เพราะว่า โชคชะตาทำไมต้องมาเจออย่างนี้หรือเปล่า คือตอนแรกจะกลับแล้ว เดินทางเตรียมตัวแบกเป้กลับละไปมา เจอท่านที่ ทำให้เรารู้ความจริง มันใครจะแดกกูนะตัวร้อนๆเนี่ยอุ่นๆเนี่ย เจอปะ
ไม่เจอแล้ว
ทุกคนผมว่าตอนนี้ไอชูโชมันรู้แล้วว่าท่านอะมาบอกความจริงกับเรา โคตรลึก พี่ครับ หวังว่าสิ่งที่ผมรู้มาเป็นความจริงทุกอย่างนะสิ่งที่ท่านที่ชุดพามาบอกยังไม่ทราบชื่อท่านเลย อยากรู้ชื่อท่านมากเลย
ท่านมีชื่อหรือเปล่า
ท่านครับ
อ้าวหายไปแล้ว
อ้าว ทุกคน ท่านครับ
หายไปแล้ว โอ้โห
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุหายกับตาเลยไป
ทุกคน
เผลอแป๊บเดียวหายไปเลย
กำลังท่านมาถามชื่อท่านสักทีอยากจะรู้ชื่อแล้วเรียกถูกใช่ไหมแต่ไม่ต้องเรียกท่านชุดพรามท่านชุดพรามก็ได้ไงอยู่ หันมาอีกที เอ้า ดูแต่หมวกผมใบเดียวนะตอนนี้ ท่านไปตอนไหนวะ แล้วตอนนี้ฝนยังตกอยู่ พระเจ้า ไม่เป็นไรต้องรอฝนหยุดก่อน ทุกคนครับ นี่ก็รอมาเกือบครึ่งชั่วโมงอะ ฝนยังไม่มีท่าทีจะหยุดตกนะทุกคน ตอนนี้กล้องหน้าผม เฮ้ยไปไฟฉายไปดิไฟฉายดิไฟฉายดิหาสองนี่อยู่ไหนวะ ไอชูชมกล้องมาดิ
มึงล่อกูเหรอ
คือทุกคนตอนนี้คือไม่ต้องรอถึงเช้านะ
ใช่ใช่ใช่
ดูแล้วมันไม่ใช่ความจริง เจอปะใช่จากข้างในนี้ปะ
ใช่ใช่ เอามาดิ หลอกลวงนี่ว่ามึงเนี่ยฮะ เป็นฟองเลย
ใช่ทุกคนผมงงกับน้ำที่นี่มันหยดมาจากถ้ำมันเป็นฟองทุกคนเจอปะ
อืม
เพราะอะไรอ่ะเป็นฟองเพราะอะไรอ่ะมีสารอะไรอ่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นฟองน้ำฟองอากาศเฉยเราถ่ายพี่มาดูกล้องหลังนะทุกคน ทุกคนเจอไหม เกิดขึ้นได้ไงอ่ะงงไหม พยายามซูมให้ใกล้สุดนะมันคือมันเกิดจากอะไรอ่ะเกิดฟองเนี่ยเกิดจากอะไร แล้วส่องไฟหน่อย บางๆคนเจอไหม นี่เป็นฟองน้ำเนี่ยที่ไหลมาจากข้างบนเนี่ยเจอปะ ไหลลงมา หยดย้อยลงมาจากข้างบนเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นฟองเป็นฟองมา แล้วก็มาเป็นฟองตรงนี้วนๆอยู่อย่างเงี้ยใช่ปะทุกคน งงมากเลยเกิดจากอะไรอะ แล้วมันก็ไม่ใหญ่ ฟองก็ไม่แตกนะฟองก็ไม่ไหลต่อฟองเป็นก้อนๆอย่างนี้ ยาวลงมา สวยนะผมว่าเป็นศิลปะอย่างนึงนะ ความสวยงามของธรรมชาติ พี่โชค ออกมา มาหลอกกูง่ายๆมันไม่ใช่ป่ะเฮ้ย
โอ้
ฝนก็ตกไม่หยุดเลยทีนี้ทุกคน
ตกเรื่อยๆนะ
งานเข้าแล้วเนี่ยทุกคน
กลับไปเห็นประเด็น
ติดถ้ำหรือเปล่าเนี่ยทุกคนเราเป็นผู้ประสบภัยติดถ้ำไปตอนนี้
ทำคุณน้ำนางนอนเหรอ
รู้ไว้นะ ถ้าฝนตกทั้งวันทั้งคืนไม่หยุดก็ต้องฝ่าฝนกลับแต่ว่าตอนนี้ขออยู่ดูสภาพอากาศก่อน จุดน้ำสวยมากเลยจุดตึ้งตึ้ง แล้วขอฉายดิ ไปเข้าไปดูข้างในถ้ำดิ มันอยู่ข้างล่างบอกว่าวะที่เราเจอเมื่อกี้
ใช่ ระวังนะมันจะมุดไปแล้ว
เราเข้าไปดูตรงนี้อยากเข้าไปดูมากเลยว่ามันอยู่ตรงไหนกันแน่ อยากเจอหนังหน้ามันไง อุ้ยเปียก ช่องแม่งเยอะมากเลยทุกคนบอกเลย ช่องโคตรเยอะ มันก็มีช่องนะทุกคน วันนี้สองคนติดถ้ำนะทุกคน ติดฝนติดถ้ำติดฝน จริงๆนะถ้าเราสำรวจได้ดีมากอะแต่ว่าถ้ำเนี่ยเราไม่ไว้ใจไง มันมีสิ่งที่คิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีอะอยู่ข้างในอะ รอจริงก็รอเดียว รอให้ฝนหยุด อะไรนะ โอเคทุกคนถ้าไงถ้าคลิปนี้เฮ้ย ทุกคนได้ยินเสียงไหม
เป็นคนกำลังหักไม้หรือว่าฟันไม้ลง
พี่โชคเปล่าวะ
ไม่รู้
คน มีคนมาเหรอหรือว่ามีคนมา พี่โชคเหรอ พี่ ผมว่า ต้องมีอะไรที่ผิดปกติละ เสียงไม้ดังลั่นมาก ได้ยินไหม เสียงสองรอบติดเลยทุกคน เป็นไรปะ
อย่าเพิ่งเสียงดังนะเบาๆ
เสียงมันใครตีไม้ข้างล่างนะทุกคน
เก็บอาวุธก่อนเลย
ไม่รู้ว่าเสียงใครข้างล่างเสียงมันตีไม้ฟันไม้
วัตถุเยอะปะกูว่า
เราขอดูสถานการณ์ก่อนนะ ผมไม่รู้เสียงใครมา
เสียงดังมากเลย
ไม่รู้ใช่คนหรือว่าอะไรนะ
คือโชว์คงไม่ออกมาหรอกมันกลัวน้ำ
สัตว์เปล่าวะ
ไม่รู้เหมือนกัน กลัวพวกหมีพวกอย่างเงี้ย
งานเข้านะแม่งเอ้ยมันหาที่ร่มเหรอ ตอนนี้ทำมาเป็นที่หลบดีๆนี่เอง ทุกคนขอตั้งสติแล้วก็ขอ รอดูสถานการณ์กันนะทุกคนนะจะอัปเดตพี่ๆอีกครั้งหนึ่ง ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนทุกคนแล้วก็ถ้าฝนหยุดจะรีบกลับทันที ไป
อันตรายนะ
ครับ สภาพเราตอนนี้สองคนคือแย่มาก ลงมาจากถ้ำเมื่อกี้นะทุกคนนะ เราได้ยินเสียงเป็น ไม้หักเมื่อกี้เหมือนจะเป็นไม้กระจักนะลมพัดอะไร
ได้
ดูสภาพรองเท้าผมตอนนี้ทุกคน จากที่เราสวมรองเท้ากลายเป็นรองเท้าสวมเราตอนนี้นะทุกคนนะ เละนะทุกคนเล็กไปเปล่า
ได้อยู่
คือฝนตกหนักไม่แผ่วเลยไม่เบาเลย
ลื่นนะต้องทางลงกันมันลื่นต้องเดินค่อยๆเดิน
เราก็เลยต้องพยายามประคองตัวเองด้วยพยายามประคองรองเท้าที่ใส่ด้วย
ฝน ฝนต้องฝ่าฝนกลับมาเลย
ถ้าเรารอจนฝนหยุดก็คงจะไม่ได้กลับทุกคนบอกเลยเฮ้ยลื่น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  ก็อย่างที่บอกทุกคนเราต้องกลับมาอีกแน่นอน ชูชกมันไม่จบเป็นง่ายกับเรา บอกเลยเพราะว่า สิ่งที่มันพูดมาไม่ใช่โอ๊ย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  อะไรวะเนี่ย
ล้มเหรอ
อ้อย ลื่น เอ้า
ไป
เฮ้ยกูทำตัวเองกูไหวเปล่าทุกคนไปแล้วสภาพ
ไป ปิดคลิปก่อนเดี๋ยวนี้
โอเคพี่ผมแค่อัปเดตกันกลับให้ดูว่าเป็นยังไงนะตอนฝนตกหนักระหว่างมากับมันต่างกันมาก
เดี๋ยวกล้องพัง
โอเคไปพบกันคลิปหน้าทุกคนขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะทุกคนนะ เดี๋ยวต้องมาจัดการชูชกต่อรอชมต่อเลยทุกคนนะบ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับ